เดี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหมองสุบอนครับผม มื้อนี้พ่อยังใส่ผ้าเลาะกับเซียนฟิล์ม พากันมานั่งกลุ่มอยู่นี่เบิดมือ เฮ็ดหยังฟิล์มมื้อนี้
เฮ็ดบ่าวหน่อย
ว่าวน้อยจุฬาขนาดประมาณ100เส้นได้มั้งเนาะ
120
120อยู่บ่ซ้ำนี่
ถึง
ถึงอยู่บ่
เมตร20
โอ้เมตร20
ถึงอยู่
ก็เพิ่นมานั่งเฮ็ดขั้นสนูพี่น้องผมเฮ็ดสนูติดหัวว่าวเป็นเปิ้นพลาสติกสูตรหัวไม้อ้อยไฟของพ่อใหญ่ไส้ล่ะครับผม ขั้นเท่าใดก็ ขั้นขนาดที่ประมาณซ้ำกันกับว่าวแล้วเนาะ ก็ ใบสนูก็จะ ใบสนู ประมาณ60เส้นใบยาวแต่ว่าขั้นสั้น
เฮ็ดข้าวเดียวนี่
เฮ็ดข้าวเดียว
แล้วนี่แล้วข้าวเรื่องบ่าวดวงนี่ บ่โดน มันเหลาบ่โดนใส่เวลาข้าวเดียวหนึ่งบ่าวหน่อย มันเหลาง่ายพร้อม
โอ้ แล้วไง แล้วก็เพิ่นก็มาติดเองครับผม บัดนี้พ่อใหญ่ไส้ก็ได้เฮ็ดสนูขึ้นขั้นหนึ่งนี่ขั้นสนูของพ่อใหญ่ไส้บัดนี้
เฮ็ดเอง
ขนาด2 เมตร 30 เซน กับเปิ้นยางสูตรหัวไม้อ้อยไฟคือเก่าล่ะครับผม ขนาดความยาวของเปิ้นขนาดที่อยู่ประมาณ140 เซนครับผม ไป
ทำเองติดเองพร้อม
ฮะ
เฮ็ดเองติดเองพร้อม
ขึ้นบ่ล่ะฟิล์ม
ทักหาเบิ่งมื้อแลง
<laughs> มีลมให้แล่นบ่เนาะ เอายังบ่ยังก็สร้างแกงสนูให้พี่น้องฟังเบิ่งก่อน
ขั้นไหนขั้นหน่อยบ่ก่อน
เอาขั้นน้อยหรือขั้นใหญ่ก็สร้างแล้วแต่ มาขั้นใดจัดไปโลด
ขั้นหน่อย ขั้นหน่อยข้าว
ขั้นน้อยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นสิติดวาวจุฬาเพิ่นครับผม
ว่าวนี่ก็ผลิตเอง
ผลิตเอง ของเซียนฟิล์ม เอาจัดไปอย่าให้อยากอายเด้ออย่าให้เป็นแต่อยากอายเด้อคืนฟ้าให้ดังม้วนๆ <laughs> เดี๋ยวก็เกี่ยวหู <laughs> เดี๋ยวขั้นก็ฟาดหัวเจ้าของ แตกบ่รู้เรื่องอีก เอาไหม
โอ้ยเป็นหยังอีก
มันคือลอง
เราเอาลงอีก
พอแล้ว
สูงโพด ทางห่วง
เอาลงมันสีดังบ่ล่ะ
โอ้ย
บ่ผ่านฟิล์มมันต้องเอาขึ้นคือว่าล่ะ เพราะว่ามันขั้นน้อยขั้นอ่อน ใบสนูใหญ่ เป็นไงส่งคืออยู่ดอกเนาะ
คืออยู่ ถ้าติดตามยามเมื่อแรง
เออ
บ่าวน้อยดวงนี้
มื้อแรงสิได้ขึ้นบ่วุ้นี่
จัก
กูย่านแล้วเท่านั้นถล่มแนวนี่ เอาขั้นใหญ่ลองเบิ่งบัดนี่
อันนี้นวล
ฮะ
อ่อน
ขั้นใหญ่2 เมตร 30กับเปิ้ล140 เซนเปิ้ลยางสูตรหัวไม้อ่อยไฟพ่อใหญ่ชายพาเลาะครับผม ถ้าติดตามผลงานพี่น้อง <laughs> อันนี้บ่ผ่านมึงเบิ่ง มันนี่เบิ่งพ่อใหญ่ชายแกงเบิ่ง
แกนเนาะ
เพิ่งส่งมาผ่าน ฝากกดติดตามในฟิล์ม กดติดตามกดกระดิ่ง
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์ช่องพ่อใหญ่ชายนำนะครับพี่น้อง
พ่อใหญ่ชายพาเลาะเดี๋ยวพ่อใหญ่ชายจวดเองมัน คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องส่งคืออยู่ดอกคือ ผมว่า ผ่านอยู่ในนอฟิล์มเนาะเสียง ผ่านอยู่โอเคครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ